อ่ะโอเคก็อยู่กับผมช่องตาหนวดนะครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมนะอยู่ในช่องนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ1ติดตามนะผมขอแค่นี้เนาะโอเคก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะเดี๋ยวผมเปิดกลุ่มให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันสำหรับกลุ่มในรอบนี้ผมจะมาจัด มาจอง1นั่นเองนะลองมา จัดดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะมาดูกันว่าในกลุ่มมันมีอะไรบ้างเนาะ1 2นะมาอยู่โอเค ก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มไม่ถึงกับ 100% เนาะเป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเรานั่นเองนะก็ อาจจะมีได้แต่ก็มีได้ไม่มากก็ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับกลุ่มคร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าและอย่าลืมนะครับ ผมช่องตาหนวดเป็นช่องใหม่นั่นเองฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่ะ คร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มเนาะ รอบนี้จัดเบาๆซอฟๆก็แล้วกันนะเมื่อนะ ทุนหลักร้อย ไม่หนักมากพอได้หอมปากหอมคอและพอได้เล่นแก้เหงา ทุนวันนี้309บาทเนาะก็ปั่นลองเชิงไปก่อนแล้วกันนะขอเบ็ดต่ำๆเบ็ดประมาณ3อ่ะเพราะว่าเราทุนมา300เนาะเปิดเทอร์โบไป คือ การเปิดเทอร์โบก็เป็นการลองเชิงอย่างหนึ่งและมันไม่ทำให้เราเสียเวลานะสำหรับส่วนตัวแล้ว ถ้ากดธรรมดามันค่อนข้างที่จะเอ่ยเฉยนะ <laughs> เอ่ยเฉย และบางคนอาจจะสงสัยว่ากลุ่มมี ข้อดียังไง นู่นนี่นั่น คือโอ๊ย มาแล้วฟรีแรกอ่ะ กดไปไม่กี่ที่นะเข้าเลยโอเคมาลุ้นกันลุยครับผม ก็ถือว่าเข้าฟรีไวอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงกลุ่มทีหลังนะ เอาตอนนี้เอาฟรีให้รอดก่อนเพื่อน <laughs> อ่ะถือว่าสวย มาจองนะค่อนข้างที่จะโอ้ยยาก แต่พูดถึงรอบนี้เข้าฟรีง่ายนะ มาง่ายแต่ไม่รู้จะจ่ายหรือเปล่าแค่นี้แหละลุ้นกันอีกทีว่าจะจ่ายไหม โอเค สี่เหลี่ยมนะดูเสียดาย หากเพื่อนๆคนไหนนะสงสัยอุ้ยยังไงละเม็ดนี้มาตัวแดงได้วายเชื่อม5ขีดได้อู้หูย นกได้สวย อ่ะ กลมๆเม็ดๆมาอีกนิด โอเคถือว่าสวยงามเปิดมาได้ดี เมกะนะ133บาทเพื่อน ก็ พอประมาณนะ พอประมาณ 152 บาท 40 ตังค์เพื่อน ปรับเบ็ดเล็กน้อยนะ จริงๆมาจองอ่ะ ไม่ต่างจากมาจอง1หรอก เอ้ย มาจอง2กับมาจอง1ไม่ต่างกัน เพียงแต่ มาจอง1มันแค่เพิ่มฟรีมาให้แค่2หมุนเอง แต่ระบบการจ่ายมันก็ คล้ายๆกันเนาะ เหมือนกันเลย 5กลมว่ะเพื่อน สี่เหลี่ยมด้วย เอ้ย อุ้ย แตกนอกไรดี ก้อนโตก้อนแรก 117 บาท
我听牌了。
เอาเรามาพูดถึงกลุ่มนะว่ากลุ่มมันก็เป็นกลุ่มที่พวกผมตั้งขึ้นมาเนาะ แล้วก็ถามว่าไอ้เปอร์เซ็นต์กันแตกมีไหมนู่นนี่นั่น มันไม่มีจริงหรอก เอาจริงๆนะ ไปเรื่อยๆไหลเรื่อยๆเบ็ด6มันไม่มีจริงหรอกไอ้ประเภทที่ แตกจริงแตกจัง สูตรเจิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหรอกเนาะ เอาพูดแบบ ใจๆเลยนะ ใจล้วนๆนะ การเล่นแบบนี้ต้องมีใจแล้วก็ ยอมรับในข้อได้ข้อเสียด้วย ไม่ใช่ว่า <laughs> บุมบั่มอยากจะได้อย่างเดียวนะ อันนั้นก็ เศร้าเลยนะสำหรับคนที่ชอบยัด <laughs> เยียดให้ตัวเองแบบ มันต้องมาว่ะ มันต้องได้ว่ะ อะไรเงี้ย บางที
八万，
ดวงเราตกมันไม่มาแล้วก็
白板。
ไม่ได้เปล่านะ ไม่มีตังค์กินข้าวด้วยหมดตูด กลับมาที่มาจองหนึ่งกัน แล้วตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเพราะผมปรับเบ็ดเป็นเบ็ด6เนาะ อุ้ยตัวแดงว่ะ เอ้ย
红中。
156 ไอ้เหี้ย ก้อนโต เฮ้ย 156 ว่ะ
等我諗下先，爽手啲啦，瞓都瞓啦。
ถือว่า มาดีอยู่นะทรงดีอยู่ ขอไปเรื่อยๆนะ เรื่อยๆ มาเรียงๆไปแบบนิ่งๆ เงียบๆเราไม่รีบเพราะผม
红中。
เราไม่รีบ <laughs> คือเราปั่นลองเชิงอะ สังเกตได้ผมจะไม่ค่อยปั่นธรรมดาสักเท่าไหร่สำหรับมาจองนะ
白板。
มันจะเป็นออโต้มากกว่า
8万。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย มา ไม้นี้เบ็ด6เฮ้ย อ่ะ12หมุนนะ โอเค ลุยครับผม
可以看到你的牌了哦。
เม็ดนี้สวย5ขีดมาอยู่นะ5ขีดมาอยู่นะ เออ เต็มแผงไปดิ อู้ สี่เหลี่ยมน่าจะมาอีกเม็ดนึงนะ น่าจะมาอีกเม็ดนึงสี่เหลี่ยม 195ไปกันต่อเพื่อน อ่ะ ขอสัก500ก็ยังดีนะ พอได้แบบ พอไหวนะ ถ้าได้500อ่ะ ไหนๆก็เข้าแล้วอ่ะ ตัวแดงได้ ตัวกลมมา กลมๆเม็ดๆ เออ
8万，
อือหือ ไม่ถึง500นะ เฮ้ยเฮ้ย อึ๊บ อือหือ อ่ะ สี่เหลี่ยม จังหวะคอมโบไม่ค่อยจะมีมากนักเลยนะ แทบจะไม่มีด้วยซ้ำนะ อ่ะ 281 บาทเนาะ อ่ะ จัดกันต่อเนาะเรื่อยๆ พอมีกำลังก็ขอปรับเบ็ดเล็กน้อยนะ ขอขึ้นเบ็ดเลยแล้วกันนะ เบ็ด20
2倍，
ทุนเรามาแค่300นะ ตอนนี้กำไรก็ประมาณ500แล้วเนาะ
2倍。
แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหน เอาง่ายๆก็ยังไงเพื่อน ยังไง ยังไง เอ้ย ไอ้เหี้ย หากมีข้อสงสัยหรือมีอะไรสอบถามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ ผมปักหมุดไว้ให้แล้วครับ เรียบร้อย โอ้โห ตัวเขียวนะ โอ้โห น่าเสียดายว่ะ เออ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ อึ๊บ เอ้ย เฮ้ย ปรับ bet คือมาว่ะ เฮ้ย ขึ้นทุก bet มาทุก bet
白板。
มาทุกเม็ด จ่ายหรือเปล่า ตัวเขียวเข้าแล้วว่ะ
4倍。
โอ้ย ตัวแดง
4倍。
ตัวใหญ่ๆไม่ค่อยมานะ ตัวใหญ่ๆ ต่อให้ไม่ใช่ตัวใหญ่แต่คอมโบดีอ่ะ มันก็ดีนะ อันนี้มัน <tsk> ไม่มีคอมโบเลย ตัวเขียวมาอีกแล้ว 120 เม็ดนี้ ว่าไงสี่เหลี่ยม โอ้ย สุดท้าย โอเค ไม่ถึง500 เม็ด20 นะ ดูเอานะ <laughs> เบิร์ดคำสีเว้าแล้วอาย เฮ้ย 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 ยังไง มาไหม เอ้ย โอ้โห
红中。
ไปครับ เทอร์โบ ลักษณะจะไม่รอดนะไอ้ กดธรรมดานี่ ค่อนข้างที่จะเอ่ยเฉยเหลือเกิน
8万。
5ขีด อู้ เป็นไงล่ะ 120
3倍。
เฮ้ย เอาเรื่อง แต่ค่อนข้างที่จะดูด
8万。
สี่เหลี่ยมเถอะนะ ขอร้องได้โปรด
白板。
1ขีด มาได้สวย นะ จังหวะคอมโบค่อนข้างน้อยดูสิ ตอนนี้เริ่มจะดูดกลับแล้ว
2倍。
ขอลองอีกสักนิด เฮ้ย มาไหมตัวแดง จ้าอีหยัง
2倍，3倍。
โอ้โห หัวใจละก้า ที่นี่กระดูดนะกะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อู้ มาสี่ว่ะ สี่ว่ะ ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ สำหรับการมาสี่นะ มา ยังไงก็ต้องรอด มาครับตัวเขียว
4倍。
เฮ้ย
4倍。
อยากจะได้สี่เหลี่ยมแต่ก็ไม่ให้ ทำยังไงล่ะ กดเองไปซะ กดเองไปซะ อุ๊ยอุ๊ย เขียว เอ้ย 800 เอาว่ะ เฮ้ย อ่ะ 2,000 เลขกลมๆ ขอ 2,000 เลขกลมๆ ไหนๆมาถึงขนาดนี้ละ 2,000 ผมพอเลยอ่ะ 892 บาทเพื่อน 2,000 เลขกลมๆเถอะ ได้โปรด ช่วยฉันที โอ้โห ไม่ถึงนะ ไม่ถึง 966 บาทเอง อ่ะ ขอไปอีกนิดนึง ให้มันถึง 2,000 อ่ะ โอ้ย บักสี่เหลี่ยม เฮ้ย มาไหม ถึงไม่ถึง เม็ดนี้ยังไงว่ากันไป โอเค อ่ะ ขอไว้ 2,000 นะ พอเลยนะ เลิก พอแล้ว 2,000 ค่อนข้างที่จะ อุ้ย ปั่นมาได้สักพักแล้วนะ เล่นมาได้สักพักแล้วก็ยาก เข้าจริงนะ เข้าจริงแต่ จ่ายน้อยเนาะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่ามันยังเข้าให้เราอยู่ ไม่ได้ถึงกับเสียใจมากอะไรขนาดนั้น ถ้าเล่นแล้วมันไม่เข้าเลยอย่างเงี้ย น่าโมโหนะ โอเค สำหรับรอบนี้ผมตาหนวดก็ เอาแค่นี้พอแล้ว สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากให้ผมเล่นเกมอะไร หรืออยากสอบถาม เกี่ยวกับเกมอะไรก็ คลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วเนาะ และอย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ โอเค รอบนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย